อดัมฟาร์มสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เปิดคลิป แถวสระน้ำค่ะ เห็นวิวสวยดีค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมกวางนะคะ มื้อนี้เสาร์วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ดมกราคม หมู่บ้านบอกยี่สิบแปดค่ะ เสาร์วันเสาร์เกือบแปดโมงเช้าของวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะเขาปล่อยแพะออกมาแล้วนะคะ สวยๆนะคะวิว ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็น แปลงหญ้านะคะ แปลงหญ้า เราต้องไล่ แพะหนีก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมกวางนะคะ พี่น้องคะเขายังไม่เห็นแปลงหญ้าค่ะ นี่นะคะ เป็นแปลงหญ้าไหนที่เราเฮาเตรียมไว้ให้กวางนะคะ พี่น้องคะเหลือค่ะขายจ้า ป้าค่ะไปชมกวางนะคะ ตาเอ ตาเอ หนุ่มๆทำอะไร <laughs> กินอาหารคนนะคะลุงอ่อนแล้วอาหารคนให้ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
<laughs>
ดำฟาร์มครับ
มื้อนี้บ่หนาวได้ค่ะพี่น้อง ตาเอ ยายมาแล้วเฮ้ยคนนี้เอวาค่ะจำได้ เอวาคนนี้เอิญ เอิญก็สิมีหัวสามแฉกนะ หัวรถเบนซ์นะคะพี่น้อง คนนี้พ่อพันธุ์อินดี้ภูมิใจนำเสนอนะคะ ค่าตัวตอนนี้ สามหมื่นบ่ได้ยินค่ะพี่น้อง เพราะว่าเขาซื้อมา สองหมื่นสองหมื่นแปดมาใหญ่อยู่กับเฮานะคะพี่น้องค่ะ สามหมื่นบ่ได้ยินได้ค่ะค่าตัวอินดี้ตอนนี้ค่ะพี่น้อง เปิดค่าตัวอินดี้นะคะ คลิปนี้ สามหมื่นบาทไม่ได้ยินเลย ซื้อมาสองหมื่นแปดแล้ว ไปลูกไป กินเพิ่นกินอ่ะ เพิ่นกินอะไร อาหารอาหารคนนะคะ ลุงอ่อนแล้วเอามา ใส่กันกับมันมักยีดค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี รับชมจากทางใดแน่เนาะจากคอมเมนต์มาพูดคุยกันเลยเด้อค่ะเด้อ หนาวบ่ทางนี้เศร้าหนาวแล้วเด้อค่ะหมู่บ้านหนาวอยู่หมู่บ้านก็มือก่อนหนาวคักอยู่จ้ะ
ฝนตกหมดแล้ว
หนาวจนฝนตกพร้อม หนาวจนอาบน้ำแบบแบบยันยานเลยจ้ะหมู่บ้านมือก่อน มื้อนี้เริ่มร้อนแล้วบัดนี้ อากาศแปรปรวน เอฟ ซี ต้องรักษาสุขภาพด้วยค่ะเด้อ เป็นห่วงนะคะ เอ้า <laughs> กวางแล่นสะดุดไว้ก็เป็นเท่า น้องอะตอม น้องอะตอมเดินมาสะดุดประตู อันนี้เป็นลูซ่าร้อยค่ะอันนี้เป็นลูซ่าร้อย งามบ่คะพี่น้องค่ะ เข้าตากรรมการบ่ค่ะกวางของอดัมฟาร์ม งามคักค่ะพี่น้องค่ะ ฝากพี่น้องอันกดติดตามแล้วก็กดบักกระดิ่งไว้นำเด้อค่ะเพราะว่า เพราะว่าเขาจะ จะได้รู้เนาะค่ะว่าเขาจะเปิดขายตอนใดชุดนี้เนาะค่ะ ตอนนี้ยังบ่ทันได้เปิดแบงค์ค่ะพี่น้องค่ะชุดนี้ อนาคตเขาให้เพิ่นได้ได้หลายก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะเขาจะเปิดแบงค์แน่นอนค่ะพี่น้อง กวางแบบเขาเลี้ยงแบบใกล้ชิดมากเลยเนาะค่ะชุดนี้แบบบ่ได้แม่นว่าซื้อมาขายไปเนาะค่ะ เขาเลี้ยงแบบ อยู่ในสายตาตลอดนะคะ พี่น้องคะ อืม เลี้ยงแบบอยู่ในสายตาตลอดเลยนะลูกดิ้นลูกดิ้นลูกดิ้นค่ะพี่น้อง ลูกดิ้นลูกดิ้น ลูกดิ้นแล้วเบิ่งกันนะนมเต็งไปนี่ ลูกดิ้นแล้ว น้องหูแฉกตรงเบิ่งกันนะนมเต็งไปอุ้ยนมบ้านเต็งค่ะแต่ว่าลูกดิ้น <laughs> ลูกดิ้นนะ อะไรเหรอเอวา โอ้เอิญเอิญตัวนี้เอิญ <laughs> เอิญเอิญคือจ้องหนาคักเถอะลูก คือจ้องหนาคักเถอะลูก
ตอนดินมีกระดิ่งเหมือนกันมึงหรอบ่
อ่อนอินมิกระดิ่งเลยเด้ค่ะพี่น้อง กิ้งกิ้งกุ้งลิงกุ้งลิง กุ้งกิ้งกุ้งลิงกุ้งลิงสองสาว สองสาวกับคุณพ่อของเขานะคะ สองสาวอุ้ยน่ารักคักค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ตาเอ๋ยายขอจับหน่อย ปิ๊ดติ๊ดเอ้ยดีใจได้บายหน่อยๆก็เอาดอก ยายขอจับหน่อย ขอจับหน่อยเอิญน้องเอิญ น้องเอิญ ขอจับหน่อย ขอจับหน่อย <laughs> โอ้แม่เขาห่วง แม่เขาห่วง <laughs> แม่เขาห่วงขอจับหน่อยลูกขอจับหน่อยขอจับหน่อย ขอจับหน่อยน้องเอิญขอจับหน่อย อุ้ยเกือบได้เกือบได้ อุ้ยแลนบ่ท่านค่ะพี่น้องค่ะ ผู้เพิ่นฝึกเป็นลูกป้อนนั่นเพิ่นขายสามหมื่นจะไปต่อเพิ่นนะค่ะบ่แม่นเรื่องง่ายได้อค่ะพี่น้องค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ตาสั่งค่ะกวางน้อย เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวแย่งกันมีความสุขค่ะพี่น้องต้องเลี้ยงเบิ่งจังสิรู้นะคะ เลี้ยงกวางอย่างมีความสุขนะคะเลี้ยงกวางอย่างมีความสุขเลย ในทุกๆวันเลยไปเบิ่งข้างนอก ตาเอ๋หนุ่มหนุ่ม ตาเอ๋ <laughs> นะแม่ปุ่งค่ะพี่น้องลูซ่าร้อย อันนี้ออนอินนะคะพอเพิ่นเอาบักกระดิ่งมาใส่ไว้ บาวโอนเอาบักกระดิ่งมาใส่ไว้ ตาเอ อุงอิง น่ารักนะคะพี่น้องค่ะบักเถิกได้ค่ะตั้งซื้อว่าอุงอิงซื้อ เก้าเดือนเต็มไปเมื่อก่อนนั้นค่ะวันที่ยี่สิบสี่นะคะ นะคะ คนนี้พารวยค่ะเขาจะมักอยู่น้ำกัน พารวยครับลูกลูกออนอินนะคะ พารวย โตเป็นบ่าวแล้วค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> นี่ออนอินนะคะ ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เออแล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่บอกกดข้ามโฆษณาจ้าพบพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมีหยังก็โทรมาได้นะคะหรือว่าอยากให้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังก็สามารถคอมเมนต์มาได้ค่ะพี่น้องค่ะ พบพอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ